เรียบร้อยครับท่านผู้ชมน็อกมา ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับนี่วันนี้ครับเป็นมือสอดนะครับสองระบบ สวยๆครับตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับนะครับ อ่าใครนะครับที่ไม่ชอบทรงกำคอหรือว่าทรงอื่นนะครับหรือกำคอร่องนิ้วอะไรไม่ชอบนะครับนี่มือสอดเรามาแล้วนะครับ สวยๆรับประกันงานสีครับแวววับนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับ มีชุดยิงปลามีลูกดอกมียางให้หนึ่งเส้นนะครับสำหรับยิงปลานะครับแล้วก็กระบอกสายพร้อมสาย พี อี ให้หนึ่งชุดนะครับชุดยิงนกนะครับจะมีอะไรบ้างมีลูกเลื่อนสแตนเลสสตีลนะครับให้หนึ่งชุดแล้วก็ ชุดอ่ายางนะครับพร้อมใช้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็แถมลูกเหล็กนะครับแถมลูกเหล็กไอตัวรางนะครับเราจะฝัง จะฝังอ่าแม่เหล็กไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไก safe สแตนเลสสตีลนะครับตัวนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับนะสวยๆนะครับเรารับประกันงานสีครับเนียนสวยใช้งานได้จริง นี่มาดูจันไปครับ อ่าวิธีขึ้นก็ขึ้นเหมือน อ่าเวลาเรายิงปลาครับแบบนี้ อืม ลูกมันจะไหลออกมาติดแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับแม่เหล็กจะดูด เล็งครับ โอ้โห เรียบร้อย เป็นไง
โคตรสุด
สุดไปเลยครับเห็นไหม นี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับสนใจนะครับพิมพ์เข้ามาสนใจใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือว่านะครับ ส่งข้อความมาทาง Messenger ครับนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับเราขายคุณภาพเท่านั้นนะครับใช้งานได้จริง ใช้งานไม่ได้จริงเราไม่ขายครับ ที เค กันเนอร์ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเห็นไหมครับนี่เรียบร้อยเข้ากับหมับ หลับเลยท่านผู้ชม โอ้โห
ยกเลย
โอ้โห
ตีเป้า
เข้ากับบานเป็นไงยิงยากยิงเย็นเออมึงหลบแบบดิจิตอลเกินไปนะครับ ก็นี่ครับ สำหรับที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น ตัว มือสอดนะครับนี่สวยๆเห็นไหม นี่ รับประกันงานสีครับงานสีของเราเนี่ย เงาแวบครับท่านผู้ชมนะครับขัดดีมากนะครับตัวนี้เป็นทรงมือสอดครับนะ กับตัวนี้นะครับเป็นปลาทับทิมนะครับ แจ๋วๆนะครับหนึ่งตัว นี่ ก็มือสอดตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีสองระบบ ยิงลูกเหล็กยิงนกแล้วก็ยิงปลาได้นะครับแม่นยำเอาเรื่องเลยนะครับนี่เห็นไหม เราจะประทับบ่ายิงแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมสรีระได้หมดนะครับ อันนี้ออกแบบตัดโดยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับท่านผู้ชมซื้อไปสองกระบอกนะครับรูปร่างรูปทรงจะเหมือนกันเป๊ะๆครับเพราะว่าเราตัดออกมาจาก แขน ซี เอ็น ซี นะครับเป็นงานค่อนข้างที่จะ ได้คุณภาพนะครับนี่ทรงสวยๆนะครับนี่ ลายใบโพสวยๆนะครับตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับนะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จัดไป